Antigen Test Kit หรือ เอ ที เค คือชุดตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยตนเองในเบื้องต้น ใช้เวลาไม่นานก็ทราบผลแล้ว ช่วยให้ประชาชนเข้าถึงการตรวจหาเชื้อได้จำนวนมากและรวดเร็วขึ้น แต่เรื่องคุณภาพมาตรฐานของชุดตรวจ เอ ที เค จำเป็นต้องให้ความสำคัญ เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยเหมือนที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ที่ซื้อ เอ ที เค มาตรวจเองแล้วพบผลบวกลวง แต่เมื่อใช้ เอ ที เค ที่ผ่านการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือ อย.มาตรวจซ้ำ กลับได้ผลเป็นลบ เช่นเดียวกับการตรวจด้วย อาร์ ที พี ซี อาร์ นายแพทย์สุภกิจศิริรักษ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ย้ำว่าชุดตรวจ เอ ที เค ทุกรายที่ผ่านการรับรองจาก อย.ไม่ว่าจะราคาถูกหรือแพง ล้วนมีประสิทธิภาพผ่านการทดสอบมาตรฐาน พร้อมแนะประชาชนซื้อชุดตรวจ เอ ที เค ที่ผ่านการขึ้นทะเบียนกับ อย.แล้ว หากใช้ถูกวิธีโอกาสเกิดผลลวงต่ำเพียงร้อยละหนึ่งเท่านั้น
การที่ เอ ที เค มีราคาถูกลง แล้วทำให้พี่น้องประชาชนสามารถตรวจได้บ่อยขึ้นเนี่ย แต่วิธีการตั้งแต่ซื้อมาเก็บอย่างไร ตรวจอย่างไร ใช้อย่างไร แปลผลอย่างไร ขอให้เป็นไปตามคำแนะนำจะได้เข้าใจเครื่องมือชนิดนี้ในการใช้ในการคัดกรองโควิด สิบเก้า ได้มีประสิทธิภาพสูงสุด
ปัจจุบันมีชุดตรวจ เอ ที เค ที่อย.อนุญาตแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม รายการ ในจำนวนนี้ หนึ่งร้อย รายการ เป็นแบบ Home Use สำหรับประชาชนทั่วไปใช้ นายแพทย์สุรโชคต่างวิวัฒน์รองเลขาธิการ อย.กล่าวว่า ปัจจุบันสามารถตรวจสอบว่า เอ ที เค ผ่าน อย.หรือไม่ เพียงสแกน คิว อาร์ Code หรือค้นหาจาก Google พิมพ์คำว่า เอ ที เค อย. ก็จะขึ้นเว็บไซต์ที่สามารถตรวจสอบได้
สามารถเข้าไปตรวจสอบได้ตาม คิว อาร์ Code หรือตามเว็บไซต์นะครับ หรือคีย์ใน Google Search คำว่า เอ ที เค อย นะครับ ก็จะขึ้นเว็บไซต์ที่สามารถตรวจสอบได้นะ เข้าไปแล้วก็สามารถคลิกดูนะครับ ในสำหรับ Home Use เนี่ย เราจะมีขึ้นรูปภาพให้ตรวจสอบว่ารูปภาพชุดตรวจที่เราซื้อมาเนี่ยใช่ชุดอย่างนี้ไหม ถ้าไม่แน่ใจคลิกเข้าไปดูมีวิดีโอคลิปให้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีลักษณะเห็นชัดเจนว่าชุดตรวจควรจะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอันที่ทำให้เราได้ชุดตรวจที่ได้มาตรฐาน
และเพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชนเข้าถึงชุดตรวจ เอ ที เค และรองรับการเปิดประเทศของรัฐบาล กระทรวงสาธารณสุขออกประกาศอนุญาตให้จำหน่ายชุดตรวจ เอ ที เค ผ่านร้านค้าและออนไลน์ได้แล้ว หากประชาชนรู้เท่าทัน ก็จะได้ เอ ที เค ที่ได้มาตรฐาน ดังนั้น อย.จึงร่วมกับ สาม แพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์ ทั้ง Shopee Lazada และ เอช ดี มอลล์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ให้บริการตรวจสอบชุดตรวจ เอ ที เค ที่จะสั่งซื้อว่าได้รับอนุญาตจาก อย.หรือไม่ โดยพิมพ์ค้นหาด้วยคำว่า เอ ที เค หรือชุดตรวจโควิด ก็จะขึ้นแบนเนอร์ให้ความรู้วิธีการเลือกซื้อชุดตรวจ เอ ที เค ให้ได้คุณภาพ อีกทางเลือกหนึ่ง องค์การเภสัชกรรมได้เปิดจำหน่ายชุดตรวจ ATK ออนไลน์ ชุดละ สี่สิบ บาท กล่องละ แปดร้อย บาท มี ยี่สิบ ชุดตรวจ ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี พี โอ แพลเน็ต ดอท คอม ล่าสุดวานนี้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกา ได้รับความสนใจจากประชาชนอย่างมาก จำหน่ายหมดภายใน สอง ชั่วโมง ซึ่งเภสัชกรหญิงสิริกุลเมธีรังสรรค์ รองผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรมกล่าวว่ากำลังสั่งซื้อเพิ่มและจะทยอยเปิดจำหน่าย สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ call center หนึ่งหกสี่แปด นฤมลอุดมพร รายงาน